สถานการณ์น้ำในแม่น้ำปัตตานี วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ จุดที่เราอยู่ตรงนี้คือณบริเวณท่าเรือประมง บริษัทพัฒนาการประมงปัตตานีนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ปริมาณน้ำไหลจากทางด้านเหนือนะครับ จากต้นน้ำไหลแรงพอสมควรนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ สองฝั่งแม่น้ำปัตตานีมีเรือประมงจำนวนมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคในการไหลของน้ำอีกเช่นเดียวกัน แต่ก็มันเป็นปัญหาที่เลี่ยงไม่ได้ครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพียงแต่เล่าให้ฟังในส่วนตัวผมถ้าเกิดว่าเรือประมงน้อยหรือไม่มีเลยนี่ น้ำน่าจะไหลเร็วกว่านี้นะครับ เพียงแค่เล่าให้ฟังกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีกันไปอีกมุมมองหนึ่งครับ เรือประมงจอดกันจำนวนพอสมควรนะครับ ส่วนหนึ่งก็หลบลมหลบคลื่นจากทะเลอ่าวไทยนะครับ เนื่องจากสองวันที่ผ่านมาก็มีคลื่นลมแรงครับนี่ครับเรือประมงที่จอดพักผ่อนรอออกหาปลาในเที่ยวต่อไป บางลำก็มีการซ่อมแซมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ